ท่านวิจิตร กิจวิรัตน์ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านประธานในพิธีนะคะได้เปิดป้ายโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานค่ะทุกท่านพร้อมแล้วนับถอยหลังพร้อมกันค่ะ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะก็นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมแสดงความยินดีในโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานค่ะ
ซึ่งป้ายนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะกับทางโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์สืบไปค่ะว่าเราคือสถานศึกษารางวัลพระราชทานค่ะ
จากนี้นะคะก็จะได้เรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ร่วมบันทึกภาพค่ะที่ป้ายโรงเรียนระดมวิทย
ระดม วิทยานุสรณ์ชีพจรสร้างคนดีสีเมือง
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินที่เคารพทุกท่าน เสียงประชาสัมพันธ์ที่ท่านได้รับฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากขบวนอัญเชิญและเฉลิมฉลองรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ด้วยโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ให้ได้รับรางวัลพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโครงการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน และทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบรางวัลพระราชทาน ให้ผู้แทนสถานศึกษา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ตามพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โดยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานรางวัล ให้นักเรียนที่มีความประพฤติดี และมีความมานะพยายาม ศึกษาเล่าเรียนจนได้ผลดี รวมทั้งโรงเรียนที่จัดการศึกษาดี จนนักเรียนได้รับผลการเรียนดีเป็นส่วนรวม ซึ่งได้ดำเนินการโครงการนี้มาจนถึงปัจจุบัน โดยแบ่งเป็นสามระดับได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลพระราชทาน เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่า เป็นสิริมงคล เป็นความภาคภูมิใจของคณะครู นักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์และเป็นรางวัลที่แสดงออกถึงคุณภาพของการจัดการศึกษาของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ตลอดระยะเวลา สาม ปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานของนางจิตจาที่หนองสัง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์และดอกเตอร์พิเชษฐ์โคนกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์คนปัจจุบัน ซึ่งทั้งสองท่านเป็นผู้บริหารที่มีภาวะความเป็นผู้นำ ดำเนินการบริหารและจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ส่งต่อคุณภาพการจัดการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง และได้รับการสนับสนุนจากท่านสจรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ ภาคีเครือข่ายของการศึกษา รวมไปถึงผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ทุกท่าน ที่ได้ร่วมมือ ร่วมใจ ช่วยกันพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ ส่งผลให้นักเรียน ครู ผู้บริหารและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ ทั้งในระดับก่อนประถมศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ นำมาสู่เส้นทางการได้รับรางวัลพระราชทาน ดังคำชื่นชมจากกระทรวงศึกษาธิการที่กล่าวไว้ว่า ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ริ้วขบวนอัญเชิญและเฉลิมฉลองรางวัลสถานศึกษาพระราชทานประกอบด้วย
โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นั้นได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกได้รับเกียรติจากท่านวิจิตรกิจวิรัต
รถนำขบวน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรสูงเนิน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เดินทาง
วงโยธวาทิต
มาเป็นประธานในพิธี
ได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสูงเนิน
รวมถึงนะคะได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติอีกหลายท่านนะคะที่ได้มา
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนสูงเนิน
ร่วมเป็นเกียรตินะคะและร่วมชื่นชมยินดีนะคะกับโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ค่ะ
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ขบวนผ่านพุ่มเงิน พุ่มทองและเครื่องสักการะ
ค่ะในห้องนี้นะคะเราก็กำลังรอในส่วนของขบวนอัญเชิญรางวัลนะคะที่จะเคลื่อนขบวนเข้ามายังหอ
ประกอบด้วย ผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทอง จำนวนหกคู่ ธงชาติ ธงตราสัญลักษณ์ ธงประจำโรงเรียน เครื่องสักการะ และตามด้วยขบวนข้าราชการครูในชุดปกติขาว ผู้ร่วมขบวนได้แก่ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ รถขบวนอัญเชิญรางวัลพระราชทาน ประกอบด้วย ผู้อัญเชิญรางวัลได้แก่ ดอกเตอร์พิเชษฐ์โคนกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ ขบวนนักเรียน ประกอบด้วย นักเรียนชายและนักเรียนหญิง โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ ปิดท้ายขบวน ด้วยรถประชาสัมพันธ์และรถพยาบาล ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินที่เคารพทุกท่าน ที่ได้ออกมาต้อนรับ ร่วมชื่นชม และแสดงความยินดีกับโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ ขอขอบพระคุณสถานีตำรวจภูธรสูงเนิน ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกการจราจรตลอดเส้นทางการเดินขบวน ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสูงเนิน ดรณัฐกิจภูคัง คณะครูและลูกๆนักเรียนโรงเรียนสูงเนิน ที่อนุเคราะห์วงโยธวาทิตนำขบวนแห่พิธีอัญเชิญและเฉลิมฉลอง รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ มาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ
ระดมวิทยานุสรณ์ชีพจรสร้างคนดีสีเมือง มีวินัยรวมหัวใจชาวฟ้าเหลืองใฝ่ศึกษาพลานามัยเด่นดี ระดมวิทยานุสรณ์ไม่เป็นรองวิชาการงานศิลป์การศึกษาพัฒนาไม่รู้สิ้น รู้รักถิ่นเพื่ออนาคตก้าวไกล ระดมรวมพลแหล่งเรียนรู้ วิทยาเชิดชูให้ก้าวหน้า นุสรณ์จารึกไว้ภูมิใจนักหนา ล้ำคุณค่าเรื่องชื่อระบือไกล บ้านบุรีคู่โรงเรียนรื่นรม สั่งสมคุณงามและความดี รู้รักรู้อภัยสามัคคี สมศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวระดม ระดมรวมพลแหล่งเรียนรู้ วิทยาเชิดชูให้ก้าวหน้า นุสรณ์จารึกไว้ภูมิใจนักหนา ล้ำคุณค่าเรื่องชื่อระบือไกล
รางวัลสถานศึกษาพระราชทานของเรา นอกจากจะประกอบไปด้วยท่านผู้นำของเราท่านดรพิเชษฐ์คงกระโทกแล้ว
ปรานบุรี คู่โรงเรียนรื่นรม
ก็จะเป็นประกอบไปด้วยท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ท่านนันทพัฒน์แพงมา
สั่งสมคุณงามและความดี
ตามด้วยครูบุคลากรทางการศึกษาและตัวแทนนักเรียนโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ค่ะ
รู้รักรู้อภัยสามัคคี สมศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวระดม
ซึ่งทุกท่านจะได้มาตั้งแถวหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่ออัญเชิญรางวัลสถานศึกษาขึ้นวางบนหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และประกอบพิธี
กระโทกอัญเชิญรางวัลสถานศึกษาพระราชทานขึ้นวางบนแท่นเกียรติยศและเป็นพุทธสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญค่ะ
และขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นางสาวนันทภักดิ์แพงมา และหัวหน้ากลุ่มงานสีฟ้า ได้ขึ้นวางพานพุ่มถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยชุดแรกจะประกอบไปด้วย นายปรีชาดวดสูงเนิน หัวหน้างานบริและนางอรุณีจงปั้น หัวหน้างานบริหารงบประมาณ
นะคะประกอบด้วยนายวีระพุสูงเนิน หัวหน้างานบริหารทั่วไป นางสาวพันธิลาสาสวน หัวหน้างานบริหารงานวิชาการนะคะ ได้วางพานพุ่มถวายราชสักการะหน้าพระบรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพ ค่ะขอเชิญท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะคะ หัวหน้างานทั้งสี่ฝ่าย คณะครูโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ทุกท่านนะคะ ได้พักอย่างที่